เดี๋ยวเราขอเขาหนึ่งเบิร์ด ไปร่วมกันเลย ไปร่วมกัน
เอาไปแอบจังเลยเนี่ย มันหนาคนมัน
พวก มีปลากระป๋องน้ำดื่ม ของแห้งค่ะพวกนมพวกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมครับผม
โจ๊ก
มาจาก
กาแฟด้วย
บริษัทไหนครับนี่
ร้านเห็ดตุน ร้านศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
นั่นครับร้านศักดิ์สิทธิ์
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
เอาส่งตัว
โอ้โหเป็นประคองก้อนดิ
ส่งตัวครับ นมครับนม นมมันมาไหนของนมสองครับ
ยังไง
ครับขึ้นไปครับผมขึ้นไปครับขึ้นเลย ขึ้นนี่ละแม่ ขึ้นไปดิไปทางไหนถึงไหม
เข้าไปเลยไหมเข้าไปเลยไหม
เอาไหนเนี่ย
ย่างเข้าไปเลย
ลงมากัน
ถอยถอยเข้ามา
คนขาสั่นเก่าเนี่ย
ไปทางไหนครับ บอกไปทางหุ่นทางไหนหุ่น
เราต้องช่วยกันต้องช่วย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่มีมา
เสื้อเหลืองก็มีแล้ว
มีสิ วายมุ่งมีเท้าของเบา
กระเป๋ามันไหน
ร้อยแผลมันจะไม่หวังว่างหมดหรอวะ
นี่
หลายร้อยแผลกัน เดี๋ยวมันมาเหมือน
กระเป๋าก็ได้ครับข้างล่างกระเป๋าก็ได้นะค่อยๆค่อยๆนะ
นี่ว่าอยู่
ช่วงพยายาม
นั่นเห็นว่ามันจะตกแตกแค่นี่ อย่าเฝ้าร้ายใจเย็น
มันทับว่าท่านตั้งไงใจร้อน
ใช่ครับ
มีน้ำดื่ม100 แพ็คค่ะแล้วก็ กาแฟ ไมโลพวกโอวัลติน
ครับผม
พวก มาม่า
ครับผม
แล้วก็พวกโจ๊กค่ะก็พันหนึ่งค่ะ
ครับเผื่อว่ามีครับชาวยินดีใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับมาช่วยบริจาคของใช่ไหมครับท่านครับเผื่อทางอำเภอของเรานี้ครับขาดแคลนต่อไปท่านมีโอกาสอยากจะช่วยชาวอำเภอโพธิ์ชัยไหมครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ด้วยความยินดีเนาะ
ครับ
มันไม่มีไข่ด้วยครับ โอ้ยมันจะบ่เฮ็ดขอเนาะ
คือตอนนี้เขาจะรวมไปทั้งหมด
ขี่มาไว้ว่างหันนี่แต่เขายางเอาว่าเอา เขาก็ยีไปเครื่องนึงอ่ะ
บ่ต้อง
มาต้อง
ทีมงานทำมาจากสองคนนี่ยก
แล้วไปเล่า
แต่งตัวรัดกุมเลยเขามา
ยากดี เขาจะมาส่งเข่ากันนี่ไงรับเข่ากัน
ครับอันนี้มาส่งครับท่านญาติเป็นมาบอกครับ
ญาติมาส่งนางยังนี่นางสาวบันทิตชนะโชติ
เอาอีกบ่ครับ
ค่ะ
จุดเป็นจุดที่เขามาฝากนะครับปกติเราก็จะให้ส่งที่จุดส่งอาหารแล้วก็จุดส่งยาแต่ว่า ทางญาติเนี่ยเขาไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับเช่นชุด PPE อะไรต่างๆนะครับเขาก็อาจจะ
กลัว
อาจจะกลัวด้วยนะครับก็เลย ต้องใช้จุดนี้
ป้องกันเนาะ
แล้วอีกอย่างผู้ป่วยก็จะได้ไม่เดินออกมาไกลเกินไปนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นจุดกึ่งกลางของญาตินะครับ ครับของพี่น้องผู้ใดมาเอาเด้อบาท
เรื่องขยะ
ทั้งแดงค่ะขยะคือข้างๆนั่นค่ะ
เดี๋ยวแซ่ไปสักคนครับ
ครับ
หรือจะเอาไปพุทธ
จะไปไหน
ครับแล้วแต่ครับไปตอนนี้ก็ได้ครับตรงไหนก็ได้แล้วแต่นายสะดวกครับผม
ปลอดภัย
ได้ครับผมปลอดภัยเลยครับผมปลอดภัย
ผู้ซื้อข้าวก็เริ่มยาก
ว่าญาติแต่ว่าญาติหน่อยแต่ว่า
คือแม่เริ่มย่านมาแต่ไหน
อย่ามาแต่ไหนนะ
พวกผมมีวิธีการ
ไปป้ายเพื่ออะไรก็ได้ครับเอาไปป้ายแล้วก็ได้ครับมาถือมาป้ายไหมครับครับครับมาป้ายไหมครับมาจ้างเสียครับผม
ผู้ซื้อข้าวให้ป้องกันแต่ของดี ผู้เจ้ายังบ่พบ
นี่เลย
เอาใส่มือกล่องไหม
ครับ
นี่พวกเราอยู่นี่มันมืดอ่ะถ้าจะไปเขาบ้านบ้าน
แค่นี้ละเอาแค่นี้ละ
ถ้าพวกเราไม่อยากไปไหนพวกเราอยู่นี่ละ บ้านเดี๋ยวจะสิทยอยมาเรื่อยๆสิล่ะ
พอละเออ
ได้ครับ
60 กว่า
โอเค อยู่คนละฝั่งเลยครับ
มันหลดระว่างเลย มันก็หลาย ได้หละเขาเห็น
เขาจะ ทำ portfolio ลูกกับมาไทยลูก
โอ้ลูกสาวท่านครับ
สาว สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อีกกล้องหนึ่งนะคะ
ครับไปเลยครับไปเลยครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านเขาว่าเงื่อนไปลงทะเบียนจะทะเบียนสาม
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บนะครับผมขออนุญาตครับผมขออนุญาตนะครับผม
มันหลายแล้ว
มีอะไร
รู้จักที่ จิตอาสาอยู่โรงพยาบาล
ผู้ป่วย ตามภาษา เขา
ไปข้างล่างก็ได้